สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติเรื่องราวน่ารู้ของ Predator หรือว่าชนเผ่าYAUTJA มาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ ซึ่งหลายคนที่เคยดูหนังเรื่อง Predator หรือว่า Predator กันมาไม่มากก็น้อยเนี่ย ต่างฝ่ายก็น่าจะพอรู้ประวัติของพวกเขากันอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้ถึงวิถีชีวิตของพวกเขาเลยครับ และวันนี้ผมจึงนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเองก็ต้องขอบอกกันสักเล็กน้อยนะครับว่าหากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมส่วนตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมเรื่องราวประวัติของ Predator กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเกิดขึ้นบนดวงดาวอันแห้งแล้ง ในสมัยโบราณกาล มีชนเผ่าดึกดำบรรพ์มากมายต่างเอาชีวิตรอดบนสภาพอากาศอันเลวร้ายเช่นนี้ หนึ่งในนั้นก็คือชาวฮิช อารยธรรมโบราณที่เป็นบรรพบุรุษเริ่มต้นของชาวยาอูจา ที่ต่างดำรงชีวิตด้วยการออกล่า และโปรดปรานในการต่อสู้เป็นที่สุด พวกเขาถูกลุกลานและโจมตีโดยเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนชั้นสูง ที่รู้จักกันในชื่อของ Amengi ซึ่งถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ และใช้ชาวฮิชเป็นทาสรับใช้มายาวนาน พวกเขาถูกกดขี่ข่มเหงเป็นเวลานานมาหลายศตวรรษภายใต้การปกครองของ Amengi แต่อย่างไรก็ตาม มีชาวฮิตคนหนึ่งนามว่า คาเอล ได้รวบรวมกำลังพลต่อต้านโค่นล้มผู้นำและปลดปล่อยชาวฮิตได้สำเร็จ ทำให้กลายเป็นว่าชาว Amengi ที่เหลือรอด กลับถูกกดขี่และใช้พัฒนาเทคโนโลยี ให้แก่ชาวฮิตรุ่นหลังไปนั้นนั่นเอง คาเอลได้กลายเป็นบุคคลในตำนานของวัฒนธรรม และตั้งชื่อชนเผ่าของพวกเขาใหม่ว่า ยาอุจา ซึ่งมีความหมายเรียกว่านักล่าคนแรกครับ ยาอุจาเป็นที่รู้จักกันในนามสายพันธุ์นักล่าจากต่างดาว พวกเขาชื่นชอบการล่าสัตว์และสิ่งมีชีวิต ยาอุจาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความรู้สึกนึกคิดคล้ายกับมนุษย์ แต่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในระดับที่เกินกว่าสิ่งที่มนุษย์จะสามารถทำได้ แต่ถึงกระนั้นนะครับ พวกเขาก็ยังคงรูปแบบวัฒนธรรมของตัวเอง ปรับแต่งอาวุธให้ดูทันสมัย แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของอาวุธชนเผ่าอยู่ พวกเขาจะออกตระเวนไปทั่วดวงดาวและล่าสิ่งมีชีวิตทุกประเภท เพื่อเก็บสะสมสิ่งเหล่านั้น โดยเฉพาะกับเผ่าพันธุ์xenomorph ที่เป็นศัตรูคู่อริมายาวนานหลายพันปีถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ จักรวาลของทั้งสองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะให้มาอยู่ร่วมกันก็ตาม ลักษณะหน้าตาของชาวยาอุจา แม้ว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะเหมือนกันจนแทบจะแยกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆแล้ว รูปร่างหน้าตาของชาวยาอุจาก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยก็มีความหลากหลายทางพันธุกรรมและ DNA นะครับ เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละ ความสูงของยาอุจาเนี่ยจะมีความปกติอยู่ที่ราวๆ7ฟุต และไต่ขึ้นไปตามกาลเวลา ผิวหนังโดยทั่วไปจะมีเกล็ดเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน และมีโทนสีไม่เหมือนกันครับ ความแห้งกร้านและความชุ่มชื้นตามผิวหนังร่างกาย จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ และการปรับตัวของแต่ละคนกันไป ทำให้เราไม่สามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนนะครับว่า พวกเขาจะมีลักษณะกายภาพที่เหมือนกันหมดหรือไม่ วงจรชีวิตของชาวยาอูจาจะมีความคล้ายกับมนุษย์อย่างมากครับ พวกเขามีการปรับสภาพร่างกายและทนทานต่อความร้อน โดยพวกเขาไม่ค่อยดื่มของเหลวลงไปมากเท่าไหร่ ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าเลือดของพวกเขาจะข้นกว่าสัตว์บนดาวอื่นๆซะมากกว่า อย่างไรแล้ว พวกเขาก็ยังดำรงชีวิตเหมือนกับชนเผ่าตามแบบฉบับรากเหง้าของตัวเอง และเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ยาอูจาตัวเมียจะเลือกผู้ชายที่เก่งที่สุด เพื่อสืบเชื้อสายชั่วลูกชั่วหลานครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยก็คงไม่แปลกนะครับที่ว่าทำไมเราถึงไม่เคยเห็นยาอูจาเพศเมียปรากฏตัวเลย เพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยผู้หญิงจะไม่ค่อยออกล่านอกดวงดาวเหมือนกับผู้ชาย แต่จะทำการเลี้ยงลูกและขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง โดยไม่เป็นที่ทราบได้ชัดนะครับว่ายาอูจาเนี่ยให้กำเนิดทายาทในลักษณะเป็นตัวหรือเป็นไข่กันแน่ แต่สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นตัวนะครับ เพราะตามสรีระและกายภาพ พวกเขาแทบจะไม่ต่างอะไรจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยครับ ชาวยาอูจาเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ทางร่างกายในตอนอายุประมาณ 50-60 ปี ซึ่งหากเทียบเท่ากับมนุษย์เนี่ยก็คงจะอายุราวๆประมาณ 18-19 ปีครับ ในตอนนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นช่วงเจริญวัยและสามารถผสมพันธุ์ได้แล้ว ก่อนจะดำรงชีวิตอยู่ได้อีกยาวนานหลายพันปีครับ ลักษณะร่างกายของยาอูจาเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงต่อความเสียหายทางกายภาพ พวกเขาสามารถฟื้นตัวจากบาดแผลและจากกระสุนได้อย่างรวดเร็ว และจะมีการปรับสภาพร่างกายจากรังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้อีกด้วย พละกำลังของชาวยาอูจาเนี่ยมีความแข็งแกร่งที่สามารถทุบคอนกรีตให้แตกลงได้อย่างง่ายดาย พวกเขาสามารถฉีกร่างมนุษย์และสัตว์ใหญ่ในโลกของเราได้ด้วยมือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการเข่นฆ่าด้วยอาวุธสุดล้ำก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่พวกเขาโปรดปรานและสนุกไม่แพ้กัน ชาวยาอูจาที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กจะสามารถกระโดดได้สูงและไกลมากกว่า 3 เท่าของส่วนสูงตัวเอง พวกเขายังสามารถตกจากที่สูงได้โดยที่ไม่เป็นอะไรอีกด้วย แน่นอนว่าเราจึงมักจะเห็น Predator ในแต่ละภาค สามารถปีนป่ายและกระโดดเข้าจู่โจมศัตรูจากที่สูงได้อย่างคล่องแคล่ว และไม่บาดเจ็บจากแรงกระแทกเหล่านั้นเลย นอกจากนี้นะครับเลือดของชาวยาอูจาเนี่ยที่มีความเข้มข้นสูงนั้น จะมีสีเขียวฟอสเฟอร์ และเรืองแสงได้ สิ่งนั้นเนี่ยช่วยเปลี่ยนค่าความเป็นกรดของเหล่า xenomorph ให้กลายเป็นเบสได้ด้วยนะครับทำให้ชาวยาอูจาเนี่ยมีความทนทานต่อกรดในเลือดของ xenomorph นั่นเอง แต่อันที่จริงเนี่ยเบื้องหลังต้นกำเนิดของเลือด Predator นั้น จะมาจากสารเคมีเรืองแสงที่ผสมเข้ากันกับเจลหล่อลื่น ที่ใช้ในกองถ่ายต่างหากครับ และเมื่อมีการออกล่านะครับก็ต้องมีอุปนิสัยในการกินด้วย ชาวยาอูจาเนี่ยมีพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่ชัดเจนนักนะครับ แต่ก็มีการปรับตัวให้สามารถกินเนื้อสัตว์ในดาวต่างๆ ได้ สิ่งนี้ถูกเปิดเผยไว้ใน Predator 2 หลังจากที่ City Hunter Predator ประเภทหนึ่งแอบคุกคามมายังโรงฆ่าสัตว์ในเมืองทุกๆ 2 วัน เพื่อกินเนื้อที่เก็บเอาไว้ นั่นจึงอาจจะเป็นข้อสรุปที่ชี้ชัดได้ว่ายาอูจาเนี่ยกินเนื้อเป็นอาหารเพื่อดำรงชีวิตนั่นเอง นอกจากนี้ในชนเผ่ายาอูจายังมีภาษาที่คิดค้นขึ้นเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการพูดและการเขียน ซึ่งในอดีตเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับเสียงขู่ เสียงคำราม และเสียงสั่นเครือในลำคอเหมือนอย่างที่เราได้ยินกันในหนัง พวกเขายังมีภาษาถิ่นซึ่งเบี่ยงเบนไปจากภาษากลางของยาอูจาอย่างมาก ซึ่งบางคนก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่า หลักการสื่อสารของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ส่วนภาษาเขียนก็จะมีการแสดงในรูปแบบของเครื่องหมายขีดกลาง เพื่อเป็นฐานหลักครับ พวกเขาจะสร้างฐานสัญลักษณ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้อย่างชัดเจน และมักจะแสดงอยู่บนหน้าจอของเครื่องเทคโนโลยีทุกรูปแบบของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นหมวก กำไล เกราะมือหรืออาวุธต่างๆ สถาปัตยกรรมต่างๆ นอกจากนั้นนะครับ yautja เนี่ยยังเรียนรู้และเลียนแบบน้ำเสียงของมนุษย์ที่พวกเขาได้ยินอีกด้วย เพื่อใช้พูดตอบกลับไป เนื่องจากเป็นที่รู้กันว่าการพูดซ้ำวลีในเวลาที่คลุมเครือ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารกับเหยื่อของชาวยาอูจา หรือว่า Predator นั่นเอง แต่ก็ยังคงมี Predator บางคนนะครับที่คงอยู่นานในระดับหนึ่งบนโลกไปแล้ว ซึ่งก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในหมู่มนุษย์มากพอสมควร ในบางครั้งพวกเขาเนี่ยก็จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษในถิ่นนั้น และสามารถพูดตอบโต้ได้ในขอบเขตที่จำกัดครับ วัฒนธรรมของชาวยาอูจา อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจะเป็นการมุ่งเน้นไปที่การล่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายเป็นหลัก เพื่อการประกอบพิธีกรรม หรือตามธรรมเนียมปฏิบัติของเผ่าพันธุ์ โดยเฉพาะกับการล่า xenomorph ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งเพื่อให้พวกกันเองยอมรับ ว่ายาอูจาตนนั้นสามารถกลายเป็น Predator ได้อย่างสมศักดิ์ศรี หากพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับศัตรูตัวใดก็ตาม ความอับอายก็จะนำมาสู่เกียรติยศของพวกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ หากจะให้แพ้อย่างย่อยยับแบบมีชีวิต สู้พวกเขาสละชีพตายไปเลยซะยังจะดีกว่าครับ และสลับเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งขั้นและยศของ Predator ที่จะมีการแตกแยกย่อยกันออกไปต่างๆนานาครับ ซึ่งเราจะเอาเฉพาะขั้นยศหลักๆเท่านั้น โดยก็มี 1. Unblood เป็นนักล่าที่ยังอ่อนประสบการณ์ ส่วนใหญ่จะถูกส่งไปฝึกฝนในดาวตัวเอง เพื่อเรียนรู้ในการฆ่าและเอาชีวิตรอดซะก่อน พวกเขาถือว่าเป็นนักล่ารุ่นเยาว์ที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนขั้นพื้นฐานอะไรมากมายนักนะครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยถึงจะถูกปล่อยให้ไปฝึกอยู่ในดาวที่สุดแสนอันตราย เพื่อให้ได้การยอมรับและนับถือจากพวกเดียวกัน และเลื่อนยศในที่สุด Unblood สามารถเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งก็จะมีส่วนน้อยที่เป็นผู้หญิงนะครับ 2. Youngblood ในสายตาของเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ นักล่าเหล่านี้เนี่ยถือว่าได้รับการขัดเกลามามากพอสมควร ที่จะพอเอาชนะนักสู้ที่เป็นมนุษย์ได้แล้ว แต่สำหรับทักษะในการต่อสู้กับ xenomorph นั้นแตกต่างกันออกไป พวกเขาจะถูกส่งให้ไปต่อสู้กับเหล่า xenomorph เพื่อเก็บประสบการณ์และเรียนรู้ในการฆ่าพวกมัน เมื่อพวกเขาฆ่าไปได้หนึ่งตัว ยาอูจาจะทำเครื่องหมายตัวเองด้วยเลือด xenomorph เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นการเริ่มต้นไปสู่วัยผู้ใหญ่ครับ 3. Blood ยาอูจาคนไหนที่สามารถฆ่า xenomorph ได้สำเร็จแล้ว พวกเขาจะถูกเลื่อนขั้นเป็น Blood เพื่อแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและทักษะที่เพิ่มขึ้นจากขั้นก่อนๆทำให้ยศ Blood เนี่ยมี skill ในการเอาตัวรอดสูงกว่ายศอื่นๆมากเลยทีเดียวครับ 4. Elite หรือก็คือยศชั้นสูงที่รวมเอาพวกที่มีความฉลาด ความแข็งแกร่ง และความอันตรายของเผ่ายาอูจามาไว้เข้าด้วยกันครับ พวกเขามีทักษะในการฆ่า xenomorph ได้ครั้งละหลายตัวในคราวเดียวกัน รวมถึง xenomorph ที่ตัวใหญ่และดุร้ายกว่าด้วย 5. Leader หรือก็คือผู้นำแห่งยาอูจา ที่ได้รับการคัดเลือกหรืออาสาที่จะเป็นผู้นำเอง เพื่อสอนเหล่านักล่าประเภท Unblood ให้มีความแข็งแกร่งต่อไป ยศนี้จะเป็นยศที่มากประสบการณ์และพิเศษกว่าตำแหน่ง Elite ครับ เขาจะมีหน้าที่สั่งการหรือยุติภารกิจอะไรก็ได้ เพื่อความสงบสุขของชนเผ่าตัวเอง 6. Elder หรือ Ancient ผู้บัญชาการหรือว่าผู้อาวุโส ถือเป็นสมาชิกที่ฉลาดที่สุดในการวางแผน และเป็นผู้สร้างกฎหมายที่เผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ มีมนุษย์ที่เคยเห็นผู้เฒ่า Elder แค่ 2 คนบนหน้าจอเท่านั้นนะครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้รับของที่ระลึก เพื่อเป็นการยอมรับจากพวกยาอูจาในความกล้าหาญ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตำแหน่งแยกย่อยออกมา 2 อย่าง นั่นก็คือ Enforcer ที่จะคอยทำหน้าที่กำจัดภัยคุกคาม ที่เข้ามาหาเผ่าพันธุ์พวกตน หรือไม่ก็ออกล่าสังเกตการณ์เพื่อความสงบสุขของชนเผ่า อารมณ์เหมือนเป็นตำรวจหรือสายลับนั่นแหละครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Bad Blood หรือเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นพวกยาอูจาเลวๆที่ไม่ยอมรับฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา พวกนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นโจรที่อยากจะทำอะไรก็ได้นะครับ และมีความอันตรายค่อนข้างสูงพอๆกับ Elite เลยทีเดียว เอาละครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของชนเผ่ายาอูจา หรือว่า Predator ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ